สวัสดีครับ นี้อยู่เบฟาสบูนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิว PocoF3 นะครับ2เครื่องนะครับ อันนี้พี่ลูกค้ามาอัปเดตเป็น ROM DrepFest Android 12 นะครับ นะครับ อัปเดต DrepFest Android 12 ประมาณนี้นะครับ ไม่มีบั๊กเลยนะครับ เช็คให้เรียบร้อย ไม่มีบั๊กทรง ไม่มีบั๊กเสียง นะครับ กล้องใช้ได้ปกตินะครับ กล้องใช้ปกติตอนนี้ แอปธนาคารนะครับ แอปธนาคารใช้ได้นะครับ ปิด Wi-Fi ใช้ 3G 4G เข้าได้เลยปกตินะครับ ได้ทำการซ่อนรูทให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซ่อนรูทอะไรให้หมดแล้วนะครับ ครับ ก็ สแกนนิ้วได้ปกติ นี่นะครับ สแกนนิ้วได้ปกติ เห็นไหมครับ ก็สแกน ปึ๊บ ปึ๊บ สแกนนิ้ว ปกตินะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ได้ทำการเซตให้หมดแล้วครับ ทั้งกดงาน LINE MAN กดงาน Robinhood แล้วก็นี่กดงาน LINE MAN ก็เซต DPI ให้หมดแล้ว ครับ แล้วก็ Robin ก็ เซตปุ่มใหญ่แป้นเด้งไวให้หมดแล้ว ประมาณนี้นะครับ ครับ พี่ๆคนไหนสนใจมาอัพได้นะครับ ติดต่อได้นะครับ Facebook หรือ LINE ส่วนตัวผมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ